สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็ได้มาเก็บใบฉำฉานะคะ นี่เป็นเป็นคลองลึกนะคะ เอฟ ซี นี่ก็ต้นฉำฉาต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ นี่เนาะนี่นะคะป้าแมวก็มาเก็บอันนี้อันนี้คือว่าหลังจากน้ำเขา ลดลงไปหมดแล้วนะคะ น้ำมาท่วมถึง ข้างบนนู่นเลยนะคะ นี่ป้าแมวอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ ความสูงก็ อ่าเกือบสองเมตรนะคะ อันนี้นะความลึกนะ อันนี้น้ำมันท่วมไปหมดแล้วอันนี้น้ำลดแล้วป้าแมวก็มาเก็บใบฉำฉา ใบฉำฉาของป้าแมวอ่ะ คืออันนี้เขาหมักจากธรรมชาติแล้วนะคะ เอฟ ซี อันเนี้ยอันนี้ที่ เอฟ ซี อยากได้ที่แบบใช้ได้เลยป้าแมวนะคะ ไม่อยากได้ใบสดนะคะป้าแมว วันนี้ป้าแมวมาเก็บส่งให้ เอฟ ซี ที่สั่งมาป้าแมวก็ต้องขอโทษนะคะ ที่ว่า ยังไม่ได้ส่งก็ได้ส่งแต่บอนสีไปก่อนนะคะ นะคะ เนี่ยมันจะเป็นปั้นๆแบบนี้เลยค่ะ เอฟ ซี นี่คือเป็นใบฉำฉานะคะ ใบฉำฉาเนี่ยไปถึงแล้วใช้ได้เลยนะคะ ป้าแมวก่อนจะไปถึงป้าแมวเก็บแล้วป้าแมวยังต้องเอาไปเลือก ไปคัดให้ เอฟ ซี ก่อนนะคะ ไปคัดแบบนี้ คัดแบบนี้ออกนะคะ ไม่แบบนี้ไม่มีไปให้ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะป้าแมวต้องเลือกแบบเนี้ย มานั่งเลือกก่อน แล้วเอาไปทิ้ง แล้วก็ไปเลือกที่บ้านอีกทีนึงนะคะ เอฟ ซี ก็ต้อง ขอโทษ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่สั่งป้าแมวมาทำไมป้าแมวถึงยังไม่ส่งนะคะเนี่ยป้าแมวก็ต้องมาเลือก เปลือกหอยเศษหอยอะไรเนี่ยออกเพื่อไม่ให้ไปถึงมือ เอฟ ซี นะคะ ต้องคัดแยกเป็นอย่างดีนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าอันนี้เป็นแร่เป็น แร่ธาตุทางอาหารสำหรับบอนนะคะ เนี่ย อันนี้ป้าแมวก็ อันนี้คือไม้มันใหญ่ป้าแมวก็จะเลือกจากที่นี่ไปเลยไปถึงบ้านก็ให้เลือกน้อยที่สุดนะคะ บางอันป้าแมวก็จะจะมีฝักฉำฉาติดไปอย่างนี้ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะคะ ติดไปแล้ว เอฟ ซี ก็ไปขยำ ปนไปกับดินของ เอฟ ซี ได้เลยนะคะใบฉำฉาไอ้ฝักฉำฉาเนี่ย มีแร่ธาตุทางอาหารดีมากนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่นะป้าแมวเอามาหาให้แบบดำๆแล้วใช้ได้เลยนะคะ เอาไปถึง เอฟ ซี แล้วได้ใช้ได้เลยเนาะวันนี้ป้าแมวอ่ะมาเก็บวันอาทิตย์ นะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้หมดเลย นี่จะเป็นใบฉำฉา ที่ใช้ได้แล้วทั้งหมดเลยนะ แบบนี้นะคะ นี่ไปถึง เอฟ ซี ใช้ได้เลยนะคะ หมักจากธรรมชาติแล้วนะคะป้าแมวไม่ได้ ไม่ได้หมักนะคะ ธรรมชาติหมักให้นะคะอันนี้นะไม่ได้หมักเองเนี่ยนะคะเขาจะเป็นทับชั้นแบบนี้หมดเลยนี่นะคะดำๆไปถึง เอฟ ซี ก็ใช้ได้เลยนะคะ เพียงแต่ป้าแมวก็จะมาเลือก เศษแบบนี้ออกให้บ้างบางทีก็มีปนไปบ้างก็อย่าว่าป้าแมวนะคะ มีปนไปเนาะ ปนไปก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะมันเป็นกิ่งไม้ที่ที่ผุแล้วนะคะ เอฟ ซี แต่ กิ่งใหญ่ๆก็จะไม่มีปนไปนะคะนี่อย่างนี้ป้าแมวเลือกทิ้งแบบนี้เลยนะคะ ก็ ขอทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี นิดนึงเอ๊ะสั่งป้าแมวหลายวันแล้วทำไมไม่ได้นะคะป้าแมว ก็ยังไม่ได้มาเอานะคะ วันนี้ป้าแมวมาเก็บให้แล้วนะคะ วันจันทร์ป้าแมวจะส่งให้ครบทุกท่านเลยนะคะ ทั้งท่านที่ยัง ขาดส่งอยู่ด้วยนะคะป้าแมวก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่า วันนั้นก็ติดที่ว่าแม่ไม่สบายด้วยนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยสั่งซื้อใบน้ำชาป้าแมวมาตลอดเลย ป้าแมวไม่ได้ลืมส่งนะคะป้าแมวจำได้ทุกท่านค่ะ ที่ยังไม่ได้ส่งให้ท่านใดบ้างเนาะ เดี๋ยววันจันทร์ป้าแมวส่งให้ครบทุกท่านนะคะ ใบฉำฉาป้าแมวถามว่าป้าแมวขายยังไงป้าแมวขายโลละสิบห้าบาทจ้ะ โลละสิบห้าบาทนะคะ ค่าส่งของป้าแมวอยู่ที่สามสิบบาทต่อห้ากิโลจ้ะห้ากิโล ค่าส่งอยู่ที่สามสิบบาทจ้ะ ถ้าเป็นปลายทางก็ช่วยป้าแมวซื้อสิบห้ากิโลนะคะสิบห้ากิโลค่ะ ถ้าปลายทางนะคะ ใบฉำฉาเนาะค่ะ ยังไงก็ช่วยป้าแมวซื้อแล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ใจเย็นนิดนึงค่ะได้ได้ของใช้แน่นอนแต่บางท่านบอกโอ้ยป้าแมวนานส่งจังเลยค่ะป้าแมวก็ขอโทษจริงๆนะคะขอโทษอย่างมากเลยค่ะ วันนี้ป้าแมวจะส่งให้วัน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 จันทร์ทุกท่านเลยนะคะได้ครบทุกท่านค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าแมวเก็บแล้วป้าแมวจะไปคัดแยกอีกทีหนึ่งนะคะ ทิ้งถุงปุ๋ยหนึ่งได้ถุงปุ๋ยเต็มๆมาไปคัดแยกแล้วได้สามกิโลถุงปุ๋ยเต็มอัดแน่นเลยนะคะ เอฟ ซี ไปคัดแยกแล้วได้สามกิโลนะคะเพราะว่าต้องต้องไปคัดแยกให้ เอฟ ซี แบบนี้ป้าแมวก็ ไปคัดแยกที่บ้านอีกทีหนึ่งค่ะ นะคะ วันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนบอนสีป้าแมวใบฉำฉาของป้าแมวนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า